ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาลูกหลานที่รัก วันนี้ก็มาพบกันในเรื่องของมโหสถบัณฑิตต่อ แต่ความจริงเรื่องของมโหสถบัณฑิตนี่เห็นจะต้องพูดกันนาน เท่าที่พูดมานี่ยังไม่ได้ถึงครึ่งของเรื่อง แม้ความจริงถ้าจะเหมือนกับดูมหรสพ เขาก็เรียกว่ายิ่งดึกยิ่งดี หรือว่ายิ่งฟังไปจะเห็นว่าปัญญาของมโหสถนี้เป็นผู้ที่มีปัญญายิ่งใหญ่จริงๆในวันก่อนมาเริ่มเรื่องในนิดหนึ่ง ถึงว่าเจ้าจุลนีพรหมทัตที่ต้องการจะแผ่อำนาจ แล้วก็ตอนนั้นที่มโหสถ กำลังมีวาสนาบารมีใหญ่ ได้เป็นที่ศึกษาของพระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์ ถ้าสมัยนี้เขาก็เรียกกันว่าองคมนตรี ขอย้อนต้นสักนิดหนึ่งเพราะวันก่อนนี้เริ่มต้นมันหน่อยเดียว ยังมีความอยู่ว่าหลังจากที่มโหสถได้ส่งทูตไปประจำประเทศต่างๆแล้ว ยังปรากฏว่ายังมีพระราชาพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าพระเจ้าสังฆพลกะ เมื่อสังฆพลกะก็ไม่อ่านไม่ไหว เอาตามบาลีดีกว่าว่าสังฆพลกะ เป็นกษัตริย์ในแคว้นกัมพลรัฐ วันหนึ่งพระเจ้าสังฆพลกะรับสั่งให้เตรียมการระดมพล เตรียมศัสตราวุธอย่างพร้อมพรั่ง ตอนนี้ปรากฏว่าทูตของมโหสถ ที่ส่งเข้าไปสอดแนมดูไอ้ความจริงทูตนี่ก็คือแนวที่ห้า คอยสังเกตว่าประเทศไหนบ้างที่เขาจะคิดร้ายเราหรือคิดดีกับเรา ตอนหน้าแล้วก็มองหน้ากันในฐานะความเป็นมิตร แต่ภายในดวงจิตก็คิดอยู่เสมอว่าบุคคลชนชาตินี้ จะมีความปรารถนาตั้งหน้าเป็นศัตรูกับเราหรือเปล่า หรือว่าเขามีของดีของเลวอะไรเป็นกรณีพิเศษ ก็คอยสอดแนมดูแลอยู่เสมอ ไม่ว่าทูตทหารของมโหสถ ที่ไปอยู่ประจำอยู่แฟนไว้อยู่ประจำแคว้นกัมพลรัฐ ได้ส่งข่าวมามโหสถทราบว่าเวลานี้พระเจ้าสังฆปรกะ แห่งแคว้นกัมพลรัฐ ได้สั่งระดมพลเตรียมศัสตราวุธไว้มากมาย แต่ถ้าว่ายังไม่ทราบเหตุไม่ทราบผลมันไม่ทราบผล ว่าท่าน ว่าพระราชาพระองค์นี้ จะไปรบกับใครที่ไหนแน่ แต่ถ้าว่าอาณาเขตของประเทศนี้ติดกับประเทศของเรา ฉะนั้นขอท่านได้โปรดส่งนกแก้วซึ่งเป็นนกแสนรู้ ไปสืบความดูให้รู้แน่เถิดขอรับ นี่เป็นอันว่ามโหสถนี้ไม่ได้ใช้แต่คนอย่างเดียว ยังมีนกแก้วไว้สืบราชการลับอีกด้วยวันก่อนมันติดอยู่ตรงนี้ ที่นี่ขอย้อนสักหน่อยหนึ่ง นี่ต่อจากวันนั้น เป็นอันว่ามโหสถบัณฑิต ได้รับข่าวจากทูตทหารดังนั้นแล้ว จึงได้เรียกนกแก้วแสนรู้มาสั่งว่าเจ้าจงไปสืบข่าวดูทีรู้ว่า พระราชาสังฆปรกะแห่งแคว้นกัมพลรัฐ ได้เตรียมระดมพลเตรียมศัสตราวุธไว้เพื่ออะไร เมื่อเสร็จแล้วจงตระเวนไปทั่วชมพูทวีปแม่ อยากจะทราบว่าเขาจ้างนกแก้วนี่วันเดือนละเท่าไหร่นะ แต่ว่าประเทศไทยเราจ้างคนไปนั่งยกมือในเดือนละเป็นพันหรือเป็นหมื่นนะมั้ง ที่จ้างคนไปยกมือนะ ที่ว่าจ้างคนไปนั่งขัดคอกัน ไอ้งานที่จะก้าวไปได้เร็วๆนะทำให้มันช้าดึงหน้าดึงหลังดึงหลังดึงหน้า แต่สงสัยว่านกแก้วที่มีความสามารถยิ่งกว่าคนนี้เขาจ้างมโหสถจ้างเดือนละเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ เป็นว่าสั่งว่าเจ้าจงไปสืบทั้งหมดทั่วชมพูทวีป สืบเหตุการณ์มาให้เราทราบ แม่ สงสัยว่านกแก้วเอาเสบียงอะไรไปนะบินเก่ง ท่านสั่งแล้วจึงได้ให้นกแก้วกินข้าว ตอกคลุกกับน้ำผึ้ง ดื่มน้ำผึ้งเอาน้ำมันที่หงร้อยหนพันหนนะ แล้วก็มาทาที่ขนปีก แล้วก็ปล่อยออกไปทางหน้าต่างมุ่งตาลุ่งหน้าไปทิศปราจีน สำหรับนกแก้วแสนรู้ตรงไปยังกัมพลรัฐ สืบรู้ความเคลื่อนไหวของพระเจ้าสังขประเรียบร้อยแล้ว จึงได้ตระเวนไปสืบข่าวทั่วชมพูทวีป จนถึงอุตรปัญจารนคร ในกัปปิรัตเนี่ยเขาบอกในกัปปิรัต อุตรปัญจารนครแต่ว่าอยู่ในแว่นแคว้นของกัปปิรัต กัปปินกับ บินกันแล้วกันกับบินรัตกันแล้วกัน ง่ายๆ สำหรับพระเจ้า จุลนีพรหมทัตเป็นกษัตริย์อยู่ในอุตรปัญจารนคร ทรงมีปุโรหิต ที่ปรึกษา ซึ่งทำหน้าที่ถวายอัตธรรมแก่พระองค์ คนหนึ่ง ชื่อว่าเกวัตพราม หมายเจ้าเกวัตเนี่ยมันเกจริงๆนะลูกหลานที่รัก ก็ดูกันต่อไปเจ้าเสนกกับเจ้าเกวัตนี่มันไอ้ลีลาคล้ายคลึงกัน ไอ้นี่มันเสแสร้งแกล้งเป็นนกเสนกอ่ะ เจ้าเรียกเกวัตนี่มันเกแล้วก็วัดดะ ท่านกล่าวว่าเวลาย่ำรุ่งวันหนึ่ง ท่านปุโรหิตเกวัตตื่นขึ้นมองดูรอบบริเวณ ทั้งภายในและภายนอกบ้านของตน และเห็นเครื่องยศ และสมบัติอันมโหฬารก็รู้สึกปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่ง คิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่ได้มาอย่างนี้ก็เพราะว่าพระเจ้าจุลนีพรหมทัตทรงพระราชทานมา พระองค์ทรงมีอุปการะคุณเป็นมหาศาลแก่เรา ควรที่เราจะคิดจัดการให้พระองค์ ได้ทรงมีอิสริยยศยิ่งยิ่งขึ้นไปแม้ก็เป็นพระราชาแล้ว ความจริงเป็นพระราชาแล้วจะให้มันยิ่งไปกว่านั้นจะเป็นอะไรกันแน่ก็น่ากลัวจะเป็นคนติดกัญชา แต่ความจริงเป็นคนติดกัญชานี่ดีใจดีหัวเราะเรื่อยไม่มีเรื่อง แต่น่ากลัวจะไม่ใช่ลูกหลานที่รักฟังกันต่อไป เขาบอกว่าต้องการให้พระองค์มียศใหญ่ยิ่งขึ้นไปจนได้ถึงเป็น อัครราชาผู้ยิ่งใหญ่ ในสกลชมพูทวีป อาคะนี่ก็แปลผู้เลิศนะ เป็นพระราชาปกครองชมพูทวีปทั้งหมดเพราะอย่างนั้นเถอะ ว่าเมืองกี่เมืองประเทศกี่ประเทศในชมพูทวีปนี่ปกครองมันหมด ชมพูทวีปก็ว่ากันมาตั้งแต่อินเดียถึงประเทศไทยไปโน่นถึงสิงคโปร์น่ะ ส่วนเราก็จะได้เป็นอัครปุโรหิตพระโธเอ๋ย คนแบบนี้ไปสอนอัตธรรมมันจะได้เรื่องอะไร ไอ้ความละโมบโลภมากของไอ้เฒ่าสารพัดพิษเมืองนี้มาเจอกันแล้ว อยากจะใหญ่อยากจะเด่น อยากจะให้พระราชาเป็นประธานาธิบดีปกครองชมพูทวีป ตัวเองก็จะได้เป็นอัคคะเป็นปุโรหิตผู้เลิศประเสริฐกว่าใคร หรือว่าง่ายๆอยากจะเป็นประธานาธิบดีซะเองก็ยังจะคงได้ละมั้ง นี่ไม่ต่างกับเจ้าเสนก เป็นอันว่าเขาคิดในใจว่าเราก็จะได้เป็นอัครปุโรหิตประจำพระราชสำนัก ความดีความเด่นมันก็จะยิ่งไปกว่านี้ คิดดังนั้นแล้วนายเกวัตปุโรหิต จึงลุกขึ้นจากที่นอนชำระร่างกายแต่งตัวแล้วเข้าไปเฝ้าพระราชาแต่เช้าอันแน่ มาแล้ววางแผน อย่างนี้ก็เรียกว่าวางแผน วางแผนจะยึดบ้านใครนะดีไม่ดีถ้าไปยึดบ้านมโหสถก็แต่เกวัดเอ๋ย ทั้งเกทั้งถูกวัดแน่ เมื่อเวลาเข้าไปเฝ้าแล้วพระราชารับสั่งว่าท่านปุโรหิต ท่านมีธุระอะไรจึงได้มาหาแต่เช้า ท่านปุโรหิตผู้จอมโลภ ไม่มีความอิ่มไม่มีความเต็มคนอย่างนี้ไปสอนธรรมะมันก็ห่วย เพราะเป็นคนระยำไปสอนธรรมะ คำว่าปุโรหิตนี่คนจะเรียกว่าคนที่เป็นหิตมากกว่ามันคันไม่หาย ปุโรหิตเมื่อได้ฟังพระราชาทูลนักนาตรัสถามจึงได้กราบทูลว่าขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้ามีเรื่องที่จะกราบทูลปรึกษาเป็นความลับพระเจ้าค่ะ และก็ไม่ควรจะปรึกษาในที่ในเมืองด้วย ควรจะเสด็จไปในพระราชอุทยานเถิดพระเจ้าค่ะเพราะมันเป็นความลับสุดยอด พระราชาทรงทำตามปุโรหิตเพราะเชื่อว่าเขาเป็นคนดี เป็นคนมีความรู้ เสด็จไปยังพระราชอุทยานกับปุโรหิตสองคนเท่านั้น ภายนอกวางทหารรักษาพระองค์ไว้ ทรงประทับนั่งบนแผ่นศิลา คือแผ่นศิลาที่เขาเป็นแท่นสวยๆในพระราชฐาน ไม่มีแผ่นศิลาสกปรก สำหรับนกแก้วแสนรู้บังเอิญจริงๆไปถึงเมืองนี้พอดี เห็นกิริยาของราชากุโรหิต ดูมีทีท่าชอบกลชอบกลไม่น่าไว้วางใจ จึงคิดว่าจะต้องไปฟังความดู จึงบินไปแอบอยู่บนต้นรังใกล้ๆกับที่พระราชากับปุโรหิตปรึกษากัน แต่ความจริงถ้าแกจะไม่แอบก็ได้ เพราะแกเป็นสัตว์เดรัจฉานใครเขาก็ไม่สงสัย แต่ถ้าไม่แอบก็น่าจะมีอันตรายเหมือนกันลูกหลานที่รัก ดูนกแก้วก็ยังฉลาด ก็นกนี่เป็นที่ปรารถนาของคน ถ้าเขาไม่จับมาเลี้ยงเขาก็จับไปฆ่ากิน ฉะนั้นนกแก้วจึงต้องแอบ มีความรอบคอบอย่างนี้ลูกหลานที่รักทั้งหลาย จงจำไว้ จำเอาเป็นเครื่องประดับปัญญาถ้ามีโอกาสก็ปฏิบัติตาม สำหรับพระราชา จึงได้ตรัสกับพระโลหิตว่า ท่านพระโลหิต ท่านมีเรื่องอะไรก็พูดไปเถิดเราพร้อมที่จะฟัง ท่านพระโลหิตจึงได้กราบทูลว่าขอเดชะ เรื่องนี้เป็นความลับของพระเจ้าค่ะ จะรู้กันได้เพียงสี่หู คำว่าสี่หูนั่นก็คือสองคน คนมันสองหูนั่นลูกหลานที่รัก จะรู้ได้เป็นสี่หูระหว่างข้าพระองค์กับ ระหว่างพระองค์กับข้าพระพุทธเจ้าเท่านั้น ถ้าหากพระองค์ทรงทำตามคำที่ข้าพระพุทธเจ้ากราบทูลแล้ว พระองค์ก็จะทรงเป็นอัครราชาผู้เลิศล้ำในสกลชมพูทวีปอย่างแน่นอนไม่มาว่าคำแบบนี้นี่ พระราชาได้สดับดังนั้นก็ทรงโสมนัส แน่ เขาก็มีความปรารถนาอยากจะเป็นใหญ่ใหญ่ให้มันใหญ่ยิ่งขึ้นไปอยู่แล้ว จึงตรัสว่าท่านอาจารย์ พูดไปเถิด เราพร้อมที่จะทำตามคำของท่านทุกอย่าง นี่แหละลูกหลานที่รัก คนที่ไม่รู้จักชีวิตของตน คนเราจะเป็นอะไรก็ตามมันก็ต้องตายทั้งนั้น เป็นพระราชาก็กินข้าวเหมือนเรา แก่เหมือนเราเจ็บเหมือนเราปวดอุจจาระปัสสาวะเหมือนเราในที่สุดก็ตายเหมือนเรา ปกครองบ้านหลังเล็กๆก็เกิดแก่ก็แก่เจ็บตายเหมือนกัน ปกครองบ้านหลังใหญ่ก็แก่เจ็บตายเหมือนกันเป็นพระราชาปกครองประเทศก็แก่เจ็บตายเหมือนกัน จะปกครองโลกก็ตายเหมือนกัน เคยได้ยินข่าวประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีพระราชาตายบ้างไหม เขาตายให้ดูนับไม่ถ้วนแล้วจะโลภโมโทสันไปทำไม เป็นอนุว่าไปคบไอ้เฒ่าสารพัดพิษเข้านี่มันจะสร้างกิจชั่วร้าย อยู่ดีๆไม่ชอบที่หนามจะแทงเขาต่อไปฟังเรื่องของเขาต่อไปนะ ไอ้การโลภโมโทสันแบบนี้ลูกหลานที่รักจงอย่าทำหากินในความสัตย์สุจริตคิดให้มันชอบ ระบอบปกครองของเราดีแล้วไม่ต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องแสวงหาความเป็นทาสใครก็อยากจะเป็นทาสอยากจะเป็นขี้ข้าใครที่ไหนก็เชิญเข้าไปอยู่ที่นั่น แต่บ้านเราคำว่าไทยแปลอิสรภาพคำว่าทาสไม่มี สมัยก่อนโน้นเขามีทาสกัน สมเด็จ พระจุลจอมเกล้าอยู่หัวทรงเลิกทาส ประเทศไทยไร้จากความเป็นทาสมานาน แต่เวลานี้ถ้าใครว่าชวนลูกชวนหลานให้เป็นทาสจงอย่าเอากับเขานะ ถ้าเขาว่าชวนแล้วก็บอกที่บอกเชิญไปเป็นทาสแต่ท่านแต่เจ้าค่ะฉันไม่ต้องการ เล่าเรื่องของท่านต่อไปว่าท่านปโรหิตก็กราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ ขอพระองค์ได้รับสั่งให้ระดมพลนะ เตรียมกองทัพ แล้วก็ยก ไปล้อมเมืองต่างๆยึดไว้ก่อน เมื่อยึดเมืองใดไว้ได้ข้าพระพุทธเจ้าจะไปแจ้งกับพระราชาเมืองนั้นว่า ขออย่าได้สู้รบเลยบ้า ก็ยึดแล้วมันจะสู้รบยังไงกันล่ะ อย่างนี้มันต้องพูดว่าไปล้อมเมืองใดไว้ได้แล้วข้าพระพุทธเจ้า จะไปแจ้งว่าขออย่าได้สู้รบเลยนี่มันต้องล้อมเมืองไม่ใช่ยึดเมือง ถ้ายึดเมืองมันก็ไม่มีการรบ คนเขียนเขียนผิดไปเสียแล้ว ถ้ารบก็จะต้องแพ้เพราะว่าได้ล้อมไม่ทุกด้านแล้วนี่ต้องล้อมไม่ใช่ยึด ขอเพียงการยกราชสมบัติ ตลอดจนทรัพย์สินต่างๆในเมืองนี้ให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหมดเฮ้ย แต่เจ้าของก็จะอดตายเขาจะยอมไหมเนี่ย ส่วนพระราชาก็ยังคง พระราชาครองเมืองใดก็คงเป็นพระราชาครองเมืองอย่างนั้นแน่ หมายความพระราชาก็เป็นราชา แต่ว่าเมืองนี้ทรัพย์สินมีเท่าใดขอฉันให้หมดจ้ะ พระราชาก็ครองเมืองเปล่ามันจะดียังไง นี่ไอ้เฒ่าสารพัดพิษจังไรเนี่ยมันคิดแบบนี้ ไอ้คนสองเมืองนี่มันเหมือนกันจริงๆเจ้าเสนกาจารย์ทั้งสามรวมเป็นสี่ กับเจ้าเกวัตนี่มันคิดเร็วๆเหมือนกัน ถ้าพระราชาหรือพระรัฐบาลได้ที่ภาษาระยำระยำแบบนี้ไม่ว่าเมืองไหนชิบหายเมืองนั้น มันไหลหมด เป็นว่าเขาบอกว่าเมื่อท่านเป็นพระราชาปกครองเมืองใดก็คงปกครองเมืองนั้นตามเดิม นะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เมื่อทุกเมืองยอมตามเช่นนี้ เราก็ได้สมบัติในสกลชมพูทวีปทั้งหมด แล้วก็เตรียมดื่มน้ำชัยบาล ให้ดื่มน้ำ เตรียมดื่มน้ำชัยบาลหมายความน้ำสาบานน่ะ และก็อย่านำเอาพระราชาทั้ง101พระนคร แค่101ทั้งหมดมาประชุมกัน ให้ดื่มน้ำสุราที่เจือพระยาพิษในพระราชทยาน เมื่อพระราชาทั้งหมดสิ้นพระชน ก็เอาพระศพเหล่านั้นไปทิ้งเสียในคงคาคือแม่น้ำจากนั้นพระองค์ก็จะเป็นอัครราชาในชมพูทวีป เมื่อบายดังข้าพระพุทธเจ้ากราบทูลนี้พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกหลานที่รัก นี่เจ้าเกวัตเนี่ยมันโง่แสนโง่ มันคิดว่าคนเมืองอื่นเขาไม่มีมือไม่มีเท้า คิดว่าจะทำได้ง่ายๆเนี่ยก็ดูความโง่ของมันต่อไป แต่ความคิดอย่างนี้เป็นความคิดที่เลวทรามลูกหลานที่รักเป็นปัจจัยของความทุกข์อย่าทำตามเขา ถ้าเรามีเพื่อนบ้านเราจงเป็นมิตรกับเขาอย่าเป็นศัตรู ทรัพย์สินของเขาจงอย่าคิดเอามาเป็นของเราโดยไม่ชอบธรรมที่เขาไม่เห็นชอบ การมีศัตรูมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ปัจจัยของความสุข มาคุยกันต่อไปว่าพระราชา ท่านมีความโลภอยู่แล้ว ที่พระรัฐบาลท่านบอกว่าโลภพร่องอยู่เป็นนิจเป็นทาสของตัณหา นี่หลวงปู่ยังจะไม่อธิบายจะไปยุ่ง พระราชาทรงเห็นดีเห็นชอบตามความคิดของพระโลหิตทุกประการ นี่เป็นว่าพระราชาก็เกิดเป็นหิตขึ้นมาแล้วคันอยากจะได้ จึงได้ทรงตรัสว่าดีแล้วท่านอาจารย์ รีบดำเนินการเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาเลยจัดการได้เลยฉันจะเป็นพระราชาให้มันเบ้อเร่อเต็มชมพูทวีป นี่เขาคิดว่าคนอื่นไม่มีมือมีเท้านะ เป็นอันว่าเจ้าเกวัตปุโรหิตกราบทูลว่า ความคิดนี้เชื่อว่าแน่เขาว่าอย่างนั้นนะ ความคิดอย่างนี้ข้าพระพุทธเจ้าเชื่อว่า อะไรคิดที่จะรู้ก็ได้เพียง เดี๋ยวเขาว่าอย่างไงเนาะ เกวัตปุโรหิตกราบทูลว่าความคิดนี้เชื่อว่าเป็นความคิด นะเขาว่าอย่างไง เป็นความคิด ที่คิดรู้กันเพียงสี่หูคือสองคนเท่านั้น จะไม่มีผู้ใดอื่นรู้ด้วยล่วงรู้ได้เลย จะต้องรีบดำเนินการไว้โดยเพียงไร ไวเท่าไหร่ก็ยังดีแม้มันยุ่งจริงใครเขาเขียนหนังสือเนี่ย เขียนให้มันรู้เรื่องง่ายๆก็ไม่ได้ เป็นนั้นว่าเขาบอกไอ้ความคิดที่คิดปรึกษากันเนี่ยขอพระองค์จงอย่าแพร่งพรายเป็นอันขาด เราจะรู้กันเพียงสี่หูเท่านั้น และก็จะต้องรีบดำเนินการให้เร็วที่สุดที่เร็วได้ โดยไม่เมืองทั้งหลายร้อยเอ็ดพระนครนั้นสามารถจะรู้ล่วงหน้าได้ ถ้าขืนปล่อยให้รู้ล่วงหน้าแล้วก็ไม่ช้าแกจะสู้ นี่ไปเอากลัวสู้เหมือนกัน นี่เดี๋ยวก็เจอ กับมโหสถก็ได้ดีกันเท่านั้นแหละ เป็นอันว่าพระราชากับท่านเกวัตเจ้าจอมเก เจ้าจอมเกนี่ก็เรียกต้องคนเรียกเจ้าเท่าสารพัดพิษอีรายหนึ่งเหมือนกัน ปรึกษากันอย่างนั้นนกแก้วแสนรู้ เอียงหูฟังได้ยินตลอดหมด จึงบินลงมาจับกิ่งรังที่ห้อยต่ำ แล้วก็ถ่ายอุจจาระรดหัวเกวัตปุโรหิต อ้าวเขาแหลม ขี้รดหัวให้จิต พอเกวัตแหงนหน้าขึ้นไปพูดว่านี่มาอะไรกันนี่วะ อะไรหล่นลงหัวนะ นกแก้วก็ถ่ายอุจจาระลงในปากพอดี นี่ความคิดมันดีเกินไปเลยกินขี้นกแก้วเข้าไปแล้ว แล้วก็บินเข้าไปจับบนต้นรัง ในกิ่งสูง ส่งเสียงฟังด้วยความว่าเกวัตเอ๋ยสมัยนั้นนกพูดภาษาคนได้ว่าอายุมาก คนก็รู้ภาษานกนกรู้ภาษาคน ส่งเสียงร้องมาบอกว่าเกวัตเอ๋ย ท่านนึกว่าความคิดของท่านรู้กันแค่สี่หู นั่นมันไม่จริงเสียแล้วแหละบัดนี้ก็รู้กันถึงหกหูแล้ว เขาบอกเวลานี้ไม่ใช่แค่สี่หูนะเกวัตนะรู้ถึงหกหูแล้วนะ แล้วก็จะรู้ต่อไปอีกไม่จำกัด คือถึง8 หู 10 หู 100 หู 1,000 หู 10,000 หู แสนหู โอ้ยนับไปถ้วนนะ เป็นอพอส่งเสียงจบ เจ้านกแก้วแต่ก่อนจบ ก็บินโผล่ออกจากรัง ด้วยกำลังความเร็วมันก็ลมพัดว่าอย่างนั้นนะ กลับไปกรุงเมืองมิถิลา เข้าไปหามโหสถบัณฑิตที่เรือน ตรงเข้าไปก่อที่บา เล่าในความที่ฟัง ที่พระเจ้าจุลนีพรหมทัตกับเกวัตโปรหิตปรึกษากัน ในพระราชอุทยานให้มโหสถฟังจนทุกประการ นี่ลูกหลานที่รัก จำมาให้ดีนะ ขึ้นชื่อว่าความลับ จะต้องรู้แค่สองหูเท่านั้น ถ้ารู้ถึงหูที่สี่คือรู้กันสองคนทุกอย่างไม่เป็นความลับ เป็นอันว่ามโหสถบัณฑิตไม่ได้ฟังความจากนกแก้วคิดนะดังนั้นแล้ว ก็คิดว่าอีตาเกวัตปุโรหิตนี่ ถ้าแกจะไม่รู้จักเราคือมโหสถบัณฑิต เราจะต้องบำราบปราบความคิดที่เขาคิดให้หมดไปเอาละสิมาละเจอเสือเขาแล้วบอกว่าไม่บอกไม่ หลวงปู่บอกแล้วนี่จะชนกับเสือมโหสถก็เป็นหมดทุกรายเนี่ย และมโหสถก็รีบดำเนินการโดยไม่รอชักไม่ชักช้าเหมือนกัน นำครอบครัวที่ยากจน ในเมืองให้ออกไปอยู่นอกเมืองให้หมด นำครอบครัวที่มีทรัพย์สมบัติมียศใหญ่เข้ามาอยู่ภายในเมือง สะสมผักปลาธัญญาหารไม่สมบูรณ์บริบูรณ์เตรียมพร้อมในการรบ สำหรับพระเจ้าจุลนีพรหมทัต รับสั่งให้ระดมพลเตรียมกองทัพ มาเอาอย่างรวดเร็วเอาเต็มที่ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงได้เคลื่อนขบวนทัพยกไปล้อมเมืองต่างๆ ตีได้เมืองแล้วก็สมทบกับเมืองนั้นตีเมืองนี้ได้เอากำลังเมืองนั้นสมทบกันเข้าไป เป็นทัพใหญ่ขึ้นมาหน่อยยกไปล้อมเมืองอื่น แล้วตีเมืองนั้นได้อีกนะ ก็เอาทหารเมืองนั้นสมทบอีกโดยแบบนี้ยกไปตีมาตีจบ ไปเมืองไหนเมืองนั้นแพ้เพราะไม่เตรียมตัวรบ กำลังก็มากขึ้นตีได้เมืองทั้งหมดผ่านไป ยังเหลือเมืองเดียวคือเมืองมิถิลามหานคร ตอนนี้เองบรรดาลูกหลานที่รัก ไปเมืองมิถิลามหานครมันมีเหลือเมืองเดียวจะสู้เขาได้หรือไม่ได้ ลูกหลานทั้งหลายต้องช่วยกันคิด ว่ามโหสถนั้นมีแต่ปัญญาแต่ว่ากำลังคนน้อย จะสามารถสู้คนเมืองบุคคลที่มีกำลังมากถึงร้อยนครเราคนร้อยเมือง ทหารร้อยเมืองถ้าจะจัดเป็นกำลังกองทัพก็เรียกว่าร้อยกองทัพ แล้วมโหสถก็มีเพียงกองทัพเดียวจะสู้เขาได้ไหม สู้ได้หรือไม่ได้ลูกหลานทั้งหลายตั้งใจคิดให้ดี วันพรุ่งนี้หลวงปู่จะมาคุยให้ฟังสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักทุกท่านสวัสดี